สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เราคุยเรื่องบ่วงแร้วชีวิตจากพระธรรมลูกาบทที่21ข้อ34ถึงข้อที่36
พระธรรมลูกาบทที่ 21 ข้อ 34 ถึง 36 แต่จงระวังตัวให้ดี เกลือกว่าใจของท่านจะล้นไปด้วยอาการดื่มเหล้าองุ่นมาก และด้วยการเมา และด้วยคิดกังวลถึงชีวิตนี้ แล้วเวลานั้นจะมาถึงท่าน ดุจบ่วงแร้วอย่างกะทันหัน เพราะว่าวันนั้นจะมาถึงคนทั้งปวงที่อยู่ทั่วพื้นแผ่นดินโลก เหตุฉะนั้นจงเฝ้าอยู่ทุกเวลา จงอธิษฐานเพื่อท่านทั้งหลายจะมีกำลัง ที่จะพ้นเหตุการณ์ทั้งปวง ซึ่งจะบังเกิดมานั้น และจะยืนอยู่ต่อหน้าบุตรมนุษย์ได้
เป็นอีกหนึ่งคำสอนของพระเยซูที่บอกให้เราระวังตัว ในการดำเนินชีวิตในโลกนี้ เพราะว่ามีบ่วงแร้วที่คอยดักจับเราอยู่ เมื่อเราติดอยู่ในบ่วงแร้วแล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะหลุดพ้นออกมาก็ยาก นั้นในความตั้งใจของเรา ที่เราบอกว่าตายแล้วจะไปสวรรค์ นะฮะก็จะยาก นะครับ นั้น สิ่งที่พระเยซูพูด สองเรื่องเป็นพิเศษที่พูดเกี่ยวเรื่องบ่วงแร้ว นะครับคือกับดัก หรือลุ่มพรางก็ตามแต่ก็คือเรื่องแรกคือเรื่องของเมา นะพระเยซูใช่ว่าอย่าเมาเหล้าองุ่นมาก เพราะกำลังเปรียบเทียบคนเมาเนี่ยเป็นคนที่ครองสติไม่อยู่ ขึ้นอยู่กับเมามากและเมาน้อยด้วยเมามากก็ครองสติไม่ได้มากนัก นะฮะ รู้จักทางรู้หนทาง แต่อาจจะไปไม่ถึง นะฮะเพราะว่าไม่มีแรงจะเดิน นะฮะทรงตัวไม่ได้ นะครับ และอาจจะเป๋ออกนอกทาง และมีสิทธิ์ทำให้หลงทางนั่นคือคนที่มีอาการเมา นะฮะมาเมาเรื่องอะไรบ้างล่ะส่วนใหญ่ก็เมาเรื่องของ ที่เราเห็นเอาเมาเหล้าเรารู้แหละเมาเหล้ามันก็ไม่ดีแล้ว นะครับ เมาอำนาจเนี่ยสำคัญ คนเราที่คิดว่าตัวเองมีอำนาจมากมายก่ายกองเหลือเกินเนี่ยก็คือปัญหา คนที่มีอำนาจใหญ่อำนาจโต อำนาจมากก็จะมีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นพระเจ้าซะแล้ว นะอันนั้นคือปัญหาที่เกิดขึ้นควบคุมตัวเองไม่อยู่ เพราะถ้าคนไหนก็ตามแต่คิดว่าตัวเองเป็นพระเจ้าปั๊บเนี่ยมันจบนะ ฮะก็อยากจะอยู่ในโลกนี้ไม่อยากจะไปไหนเพราะว่ามันมีอำนาจล้นฟ้าเหลือเกิน นะฮะ เมาในเงิน นะฮะ ในทรัพย์สมบัติ ที่มันครอบงำชีวิตมันมีความรู้สึกว่ามีเงินทำอะไรก็ได้ เพราะเงินคือพระเจ้า เราก็ปล่อยให้เงินนะควบคุมชีวิตของเรา นะฮะ ก็ตกบ่วงแล้ว เพราะแท้จริงว่าเงินทองเราก็พูดเสมอนะทุกคนก็พูดบ่อยๆอ่ะ เงินทองเป็นของนอกกาย นะครับก็พยายามบอกกันแต่บางคนก็ไม่คันมั่นใจบางคนก็ไม่สนใจนะครับอันนั้นคือสิ่งต่างที่เกิดขึ้นนั่นคือทำให้เราติดบ่วงแล้ว อันที่สองที่พระเยซูพูดถึงว่าบ่วงแล้วบ่วงที่สองคือเรื่องของการวิตกกังวลถึงชีวิตในโลกนี้ กังวลนั่นกังวลนี่ห่วงนั่นห่วงนี่ นะครับวิตกกังวลการดำเนินชีวิตในโลกนี้จะเป็นอยู่อย่างไรแบบไหน แท้จริงแล้วเนี่ยการอยู่ในโลกนี้ นะครับการอยู่แบบสบายๆ นะฮะก็คือมีกินมีใช้ มีที่หลับที่นอน นะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ก็ถือว่าใช้ได้นะ ส่วนการจะมีสมบัติมากสมบัติน้อยไม่ใช่ตัวแปรสำคัญ ในการดำเนินชีวิตในโลกนี้ การมีทรัพย์สมบัติมากมีสมบัติน้อยมีเงินมากมีเงินน้อยนะครับก็เกี่ยวข้องกันสะดวกสบายในการใช้ชีวิตเฉยๆแต่ไม่มีผลต่อการดำเนินชีวิตในทางที่มีคุณค่าหรือไม่มีคุณค่า นะครับคนที่ดำเนินชีวิตจะมีคุณค่าไม่ได้แปลความเป็นคนที่มีเงินและดำเนินชีวิตจะมีคุณค่าคนไม่มีเงินก็ดำเนินชีวิตจะมีคุณค่าได้ถ้าเขาเป็นคนมีจริยธรรมที่ดีมีมโนธรรมที่ดีเป็นคนที่เดินในทางพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้านะครับเขาก็สามารถมั่นคงมีชีวิตที่ดีได้นั้นถ้าเราเข้าใจว่าการมีชีวิตในโลกนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสมบัติในโลกนี้ขึ้นอยู่กับความสุขขึ้นอยู่กับ การมีสันติสุขในการดำเนินชีวิตนั่นก็ถือว่าสิ่งที่ใช้ได้แล้วเพราะว่าเราอยู่ในโลกนี้เพียงแค่ชั่วคราว เมื่อเราอยู่บ้านเช่า เราคงไม่ไปซ่อมแซมบ้านใดมาดีมากนัก นะฮะก็อยู่ให้มันอยู่ได้ปลอดภัยนะครับเท่านั้นเองก็ถือว่าใช้ได้แล้วไม่ต้องทำอะไรมากโลกนี้เป็นสิ่งของชั่วคราวแต่เมื่อเรายึดติดกังวลกับมันนะครับก็เป็นผลต่อการ ดำเนินชีวิตที่จะไปสู่โลกหน้าคือสวรรค์ที่เราพูดถึงและเราอยากไปนั้นพระเยซูก็ให้วิธีแก้ไขถ้าคนที่เป็นคริสเตียนคนที่เชื่อในพระเจ้าพระองค์ก็บอกว่าจงอธิษฐาน นะฮะกับพระเจ้าเสมอเพื่อท่านจะมีกำลังที่ต่อสู้กับบ่วงแร้วหรือหลุมพรางหรือสิ่งที่ล่อลวงที่จะให้ยึดติดกับโลกนี้ได้เพราะการใกล้ชิดกับพระคริสต์จะทำให้เรามีชีวิตที่เข้าใจอย่างถูกต้องอยู่ใน คันลองของพระเจ้า <coughs> อยู่ในมันคาของพระองค์เราก็จะปลอดภัย และเราก็จะไม่ยึดติดกับโลกนี้เพราะเรารู้ว่าสิ่งในโลกนี้เป็นของพระเจ้าเมื่อพระเจ้าอยู่ในเรานะฮะพระเจ้าก็ดูแลเราพระเจ้าก็เลี้ยงดูเราไม่ต้องห่วงแต่ที่สำคัญเรารู้ว่าเมื่อเราอยู่กับพระเจ้าอนาคตเราจะอยู่พระเจ้าตลอดไปเป็นนิรันดร์นั่นคือสิ่งที่จะหนุนใจมองเห็นว่าถ้าเราเฝ้าอธิษฐานกับพระเจ้าเสมออยู่กับพระเจ้าเสมอชีวิตของเราปลอดภัยแน่นอนชีวิตของเราจะอยู่กับพระเจ้าตั้งแต่ขณะมีชีวิตโลกนี้และหลังจากโลกนี้ไปเราก็อยู่กับพระเจ้าตลอดไปเป็นนิจนะครับเราร่วมใจอธิษฐานด้วยกันพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักความเมตตาความกรุณาคุณพระองค์ขอพระเจ้าให้ข้าพหลายที่จะเฝ้าติดตามพระองค์ เพื่อจะไม่ติดกับบ่วงแล้วและชีวิตของหลายจะอยู่กับพระองค์สืบๆไปในพระนามพระองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านจะระมัดระวังไม่ให้ตนเองติดบ่วงแร้วของการเมา และการกังวลอย่างไร
ข้อคิดประจำนี้นะครับ จงเดินไปกับพระคริสต์ เพื่อชีวิตจะไม่ติดบ่วงแร้ว และสามารถยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าได้
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ